ครับก็นี่คือวิธีการตัดรูปในโปรแกรม Pik นะครับอาจจะดู ยุ่งยากนิดนึงละเอียดนิดนึงแต่ก็ถือว่าเป็น ง่ายกว่าโปรแกรมอื่นๆนะครับที่ จะแนะนำต่อไปนะครับอันนี้คือวิธีการตัดรูปในส่วนของโปรแกรม Pik ครับเดี๋ยวผมขอทำอีกรูปหนึ่งนะทำให้ดู นะครับ
อ๋อเหรียญ คุณอยู่ไปเชียงใหม่ ว่าจะแวะไป รับ เนี่ยก็ไม่ไปอยู่เนี่ย ก็ส่งข้อความมาบอกแล้วนี่ไปเอาศาลพระภูมิออก เออเดือดร้อนมาโต้แล้วกันเราไปลง เออโทรไปหามันบอกให้ไปเอาออกเลยกูบังคับหูเนี่ยคุณหมายถึงเรื่องบอกตั้งแต่แรกเนาะ ชอบปรึกษากัน
ผมก็คลิกขวา นะครับคลิกขวาที่ layer
ยังเลย
นะ Image Edit นะครับ Free Transform ปุ๊บผมก็ย่อรูป
รอดู รอนักศึกษา อย่าไปเอวหา
นี้นะครับ
ออเดอร์เยอะแล้วเหรียญเนี่ยนี่บอกว่าออเดอร์เยอะ คนหน้าที่เหรียญอยู่ช่วงเช้าอ่ะ
นะ
ไม่ได้
โอเค เดี๋ยวผมปรับเป็น 100% ให้ดูนะ ปึ๊บ นี่คือวิธีการที่ผมใช้งานโปรแกรมนี้นะครับคือก็ถือว่าช่วยเราได้เยอะมากนะครับช่วยเราได้เยอะมากก็ นี่ฮะก็ลองใช้ดูนะครับเทคนิคผม นะครับอันนี้ผมได้2รูปแล้ว นะครับ แล้วก็เดี๋ยวปิดรูปนี้ไปก่อนเพื่อไม่ให้เครื่องทำงานหนัก นะครับ หลังจากนั้นก็เดี๋ยวผมจะทำเป็นตัวหนังสือนะพิมพ์ตัวหนังสือให้ดูก็เป็นนี่ครับ โปรแกรมก่อนหน้านั้นเป็นสัญลักษณ์เป็นโปรแกรมก่อนหน้านั้นเป็นสัญลักษณ์เป็นรูปตัว T นะครับส่วนโปรแกรมของเว็บแอปตัวนี้เป็นรูปตัว A นะครับคุณก็คลิกเข้าไป คลิกพื้นที่ที่คุณต้องการนะครับ ชุดแฟชั่น ผมพิมพ์ว่าชุดแฟชั่น เดี๋ยวนะผมพิมพ์ชื่อร้านเป็น แฟชั่น แฟชั่นชิคแล้วกันนะครับแล้วก็ผมก็ คลุมไว้ก่อนแล้วผมก็เลือกตัวหนังสือที่ผมต้องการนะครับผมก็เอาเมาส์ไปชี้เลย เอาแบบที่แบบมี สไตล์นะครับสไตล์ดูดีหน่อยอะไรอย่างนี้ ให้มี อย่างนี้นะครับสักครู่สักครู่ เอาฟอนต์ที่สวยๆนะครับฟอนต์นี่คุณใน แนะนำว่าถ้าพิมพ์บนเว็บแอปตรงนี้นะครับให้แนะนำเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาไทยนี่คือฟอนต์น้อยมากนะครับฟอนต์น้อยมาก ก็นี่ผมก็ปรับไซส์ ก็ลากสเกล เอาไซส์ที่คุณต้องการนะครับ สไตล์คุณจะเอาเป็นตัว bold ไหมเอาเป็นตัว bold สีคุณต้องการเป็นสีไหนคุณก็คลิกไปที่สีนั้นแล้วคือไปที่ แท็บ ของหมวดของการเลือกสีนะครับ ในที่นี้ผมเลือกเป็น เอาเป็นสีขาวได้ไหม ขาวผมดู เกินไปนะครับ เอาเป็นสี โทนสว่างสว่าง โทนสว่างสว่างหน่อย โอเค นะครับไม่สามารถที่จะจัด alignment ได้ซ้ายกลางขวานะครับแล้วผมก็โอเค นะครับ แล้วผมก็ไปเปลี่ยน tool เมาส์นะครับให้เป็น สัญลักษณ์เป็นลูกศรตรงนี้นะครับ ผมได้ง่ายๆนะไม่เอาเลขยากๆ นะครับแล้วก็ออกไปจัดตัวรูปผู้หญิงนิดนึง จัดตัว ลูกศร ให้ดู balance ของแต่ละตัวด้วยนะครับ background นี่คุณสามารถที่จะนำรูปพื้นหลัง มาใส่ได้นะครับ อย่างเช่นผมเอารูปนี้แล้วกัน ผมก็คลิกเข้าไปแล้วก็กดคัดลอก image URL นะครับ แล้วผมก็ คลิกที่พื้นหลังนะครับ เดี๋ยวนะ ผมไปที่ Open Image URL ก่อน นะครับ Open Image URL แล้วก็คลิกขวา Paste โอเค ดาวน์โหลด เดี๋ยวสักครู่นะครับ ความเร็วของการดาวน์โหลดขึ้นอยู่อินเทอร์เน็ตของคุณนะครับ แล้วผมก็ edit copy นะครับ แล้วผมก็ คลิกที่พื้นหลังนะครับ แล้วผมก็ paste เลย เขาจะ new layer ใหม่ขึ้นมาใหม่ทันที หลังจากนั้นผมก็ไปที่ edit นะครับ ไปที่ free transform ผมจะขยายรูปนี้ให้ใหญ่ใหญ่เต็ม shift ค้างไว้นะครับ ใหญ่เต็มๆเลย ผมจะขยายรูปนี้นะครับ ใหญ่เต็มๆ ปึ๊บ enter นะครับ หลังจากนั้นไปที่ filter นะครับ ผมไปที่ Gaussian Blur นะครับ อย่างนี้นะครับ เบลอเยอะๆหน่อย เบลอเยอะๆหน่อย ให้ดูเป็น ผมกดโอเค หลังจากนั้นไปที่ ในส่วนของ Layer นะครับ Layer แล้วก็ไปที่ Effect ของ Layer ตัวนี้นะครับ กดคลิกเข้าไป ไปที่โหมดนะครับ ผมก็เลือก โหมดที่ผมต้องการนะครับ Alpha Darkness คือผมพยายามทำให้ background ไม่ดูแบบ plain เกินไปนะครับ อย่างตรงนี้ให้เธอเป็นโทนแดงๆหน่อย Layer Linear Item Multi อย่างนี้ก็ดู หายขึ้นนะ โอเค คราวนี้ก็ดูเหมือนว่าดูมีมิติมากขึ้นนะครับ คราวนี้ผมก็เลื่อนไปดูที่ส่วนของ ตัวหนังสือนะครับ ผมคลิกไปที่ ส่วนของ Effect Layer นะครับอีกตัวหนึ่งที่ Layer Style ตัวนี้นะครับ แล้วผมคลิกเข้าไปผมจะทำสร้างเงานะครับให้กับตัวหนังสือผมคลิกที่ Drop Shadow นะครับแล้วผมก็ ดู Opacity นะครับดู ตำแหน่งความเอียงความลาดเอียงของ นะครับของเงานะครับ Distort นะครับนี้ผม ไซส์นี่คือความเบลอฟุ้งของเงานะครับผมเลือกให้มัน ฟุ้งๆนิดนึงนะครับดู ให้มีมิติขึ้นมาหน่อยนะครับ อย่างนี้ <coughs> อย่างนี้โอเค หนักไปก็ไม่ได้นะครับ ตัวเอาตัวนี้ผมเลือกเป็นสีสว่างๆเป็นสีแดงแล้วกันโอเค สีเหลืองดีกว่าออกโทนเหลือง โทนแดง แล้วผมก็ opacity ให้น้อยลงนะครับ ให้ดูฟอนต์ดู ไม่คมเป็นพิกเซลเกินไป โอเค อย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ นะครับ ผมก็เลื่อนขึ้นไปสักนิดนึง ให้ดูเขามี balance นิดนึง อย่างนี้นะครับหลังจากนั้นลองจัดให้ดูนะครับว่ามี balance หรือเปล่ามีซ้ายขวาให้เท่ากันนะครับไม่ใช่ว่าหนักซ้ายไปก็ไม่ดีหนักขวาไปก็ไม่ดีนะครับหลังจากนั้นผมจะพิมพ์ข้อความภาษาไทยนะครับอีกข้อความหนึ่งนะครับ คลิกเข้าไป จำหน่าย เสื้อผ้า สไตล์ ชิค ชิค มาผู้หญิงแล้วกันผมนึกคำไม่ออก83คือ เอาฟอนต์ให้ขนาดเท่าๆกัน นะครับสีฟอนต์ประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวนะ ผมลืมไปคือกรณีถ้าคุณเผลอกดโอเคไปอย่างนี้นะครับให้คุณ ไปเลือกที่ A อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เอาเมาส์ไปชี้ที่ตัวหนังสือแล้วกดอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมเขาจะขึ้น pop up ขึ้นมาให้คุณแก้ไขนะครับ หลังจากนั้นคุณก็เลือกตัวอักษร เห็นไหมฮะตัวอักษรนี่คือแทบจะไม่มีเลย นะฮะ แทบจะไม่มีให้เลือกเลย คือถ้าเป็นภาษาไทยนี่เป็นอะไรที่ค่อนข้างยากนะ ในเครื่องมี ฟอนต์สวยๆก็ดีไปนะครับ ถ้าในเครื่องเรามีฟอนต์ไม่ค่อยสวย อะไรเงี้ย มันก็จะดูยุ่งยาก ลองเลือกฟอนต์ที่คุณต้องการนะครับลองเลือกฟอนต์ที่คุณต้องการ เดี๋ยวผมพยายามหาฟอนต์ที่แบบเป็นตัวอย่างได้ก่อนนะ ไม่มีฟอนต์ที่ใดโดนใจเลยเอาฟอนต์นี้แล้วกันโอเค ผมเลือกที่ เครื่องมือที่เป็นลูกศรนะครับ แล้วผมก็เลื่อนลงมาข้างล่างอย่างนี้ <coughs> ปึ๊บ ผม ขอลดตัวอักษรหน่อยแล้วกัน รู้สึกว่าไม่ปลื้ม เอาเป็นอย่างนี้แล้วกันเล็กๆโอเคแล้วผมก็เลือก ประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นผมก็พิมพ์ อีกตัวอักษรอีกชุดหนึ่งนะครับ ผมใช้วิธีการ Copy แล้วกัน คลิกลากแล้วก็ new อย่างนี้ นะครับ แล้วผมก็ลากขึ้นมาเป็นการ Copy layer อีก layer หนึ่งเพื่อที่คุณไม่ต้องไปเลือกฟอนต์อีกรอบหนึ่งนะครับกรณีถ้า บางตัวเขาไม่ได้จำมาไว้อย่างเงี้ยมันก็จะยุ่งยากนะครับไปที่ตัว A แล้วไปที่คลิกที่ตัวหนังสือนะครับ สนใจ สั่งซื้อ ติดต่อสนใจ ติดต่อสอบถามดีกว่าติดต่อสอบถาม colon enter แม่ นี่ค่ะอ้อมนะครับ หลังจากนั้น โทร 0891773801 นะครับ ไล่ ใส่ไปให้หมด เมลนะครับ ไลน์เมลนะครับ แล้วก็ ใครใส่